สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับเอา เปิดบ่อใหม่ ต้องดันให้หน่อยครับนะ <laughs> ตกหลุม ไอ้หนุ่มตีน้องไอ้หนุ่มตี นี่หกพัน หกพันห้าร้อยชั่วโมงแล้วครับสำหรับ Sany sy สองร้อย ซี คันนี้ โอ้ มองไปข้างหลังพี่น้องดูต้นตาลนะ โอ้เป็นแถวสวยครับ ไม่ มารีวิว รถขุดแต่ว่ารีวิวต้นตาลด้วยพี่น้องเดี๋ยวนับให้ดูต้นตาลมีกี่ต้นนะ สวยมากเป็นแถวเลยนี่ตั้งแต่นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกโอ้ ประมาณ สามสิบต้นพี่น้อง ยาวถึงนู่นเลยสำหรับต้นตาล เอา ค่าตัวสามล้านเก้าหมื่นครับรุ่นนี้ นี่แกะมาได้ โอ้น่าจะสี่สิบเดือนแล้วพี่น้อง สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองแล้ว เหลืออยู่ห้าหกเดือนครับจะเป็นไทยแล้วครับเนี่ย ก็ยังรออยู่นะ มิตซูบิชิครับ ซี เอ็ม ห้าสิบ ร้อยห้าสิบแปดพลังม้า โอ้น่า น่าจะร็อกกี้ตั้งรับนะโอ้แกใส่เยอะนะ เอา บ่อเล็กๆครับ ทีมงานซับอลิสาจัดให้ครับ ซับอลิสารุ่งเรือง อ๋อมีรถ N เอ็น พี อาร์ ด้วยเอาร็อกสีม่วง ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรครับ bucket ของเขา ร้อยห้าสิบแปดพลังม้า เค สาม วี ตัวเดินคายาบ้า โอ้ หกพันห้าร้อย ก็จะ หกพันห้าร้อยชั่วโมง มีหลวมเมื่อกี้มีหลวมบ้างธรรมดา นี่ก็แฮกแปดสิบโรลเลอร์เจ็ดแคเรียสองครับกากข้างละตัว ก็คุ้มนะน้อง นี่จะหมดงวดแล้ว เหลืออยู่ประมาณสัก สาม ประมาณสองสามแสนครับแล้วก็เสร็จแล้ว โอ้ดูต้นตาล วันละร้อยห้าสิบเที่ยวครับประมาณนี้ รถดำก็เอาไปร้อยสามสิบบาทแล้วนะ วิ่งเท ร้อยสามสิบ การตักก็น่าจะประมาณร้อยหนึ่งครับเอา เอ็น พี อาร์ น่าจะร้อยสิบห้า ขึ้นบอไปแล้วครับ เปิดทางกว้างเลย กระบอกสีดำหลอดไฟ แอล อี ดี เอ๊ะ เค เอส หรือ เอ็น พี อาร์ เดี๋ยวดูหน้าเขาก่อน โอ้ เอ็น พี อาร์ เอา ไปแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยว F หน้าหลัง F หน้าหลังเกียร์ล็อกมีสโล ได้ต้นมะขามเทศเป็นร่มไหมน้อง ยืนรีวิวอากาศร้อนมากครับที่บุรีรัมย์ จัดจริงๆครับสำหรับอากาศตรงนี้ เบียดเบียดสี่สิบองศาครับ ถ้าไม่มีร่มนี่เป็นลมได้นะ เออ ปึ๊บ โอ้ก็ใส่ ใส่รั้วลวดหนามครับก็จะ เข้าลำบากหน่อย โอ้ เปิดบ่อเล็กๆครับ นี่น่าจะเป็นบ่อเก่านะ ข้างในจอทัชสกรีน ร้อยเก้าห้าไปแล้วครับนะ เอช โอ เจ็ด ดี ขึ้นมาแล้วครับขึ้นทางชันมาแล้ว ร้อยสามสิบบาทก็วิ่งวัน น่าจะได้ประมาณยี่สิบเที่ยวครับนะ ต่อคัน เชื้อเพลิงก็เจ็ดแปดร้อย ก็พออยู่ได้ครับรถดำ วันละพันกว่าบาท โอ้ย คุณคุณนะคันนี้ เทเลอร์ใช้ร็อกครับนะ ร็อกกี้ สนใจก็แม็ก Sany จัดให้ไปน้องสำหรับรถขุด Sany มีทุกรุ่นนะครับ รุ่นใหม่รุ่นเก่า หรือว่าจะเป็นมือสองก็มีพี่น้อง ชมบั้นท้ายเขาหน่อย อ่า เจ็ด อี ครับ เจ็ด อี ขึ้นบ่อไปแล้วชันชัน โอ้โห อ๋อเป็นบ่อเก่าแต่ว่ามันตื้นไหมน้อง ไปละ สบายมากครับ โอ้ โอ้ ยืนตากแดดร้อนมากพี่น้อง ต้องเข้าร่มต้นไม้ก่อน บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉกครับ เอ๊ต้องเรียกช่างกล้องมา วานดูกี่แล้ว หกพันห้าร้อยชั่วโมงยังไม่จัดครับนะ ดูวิวข้างหลังสวยมาก รอรถครับรถวิ่งประมาณ แปดเก้าคัน เราได้พักหน่อย เครื่องยนต์ก็มิซูบิชิครับเจแปน เป็นสี่สูบเทอร์โบ common rail ครับนะ อินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบชาร์จระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดพลังม้าครับ เอ้คันนี้ยังไม่หมด พี เอ็ม นะ หรือว่าหมดแล้วครับนะ เจ็ดพัน นี่ หกพันห้าร้อย เนาะ ทรงก็ยังรออยู่ ก็บวกลบคูณหารก็พอได้กินไหมน้อง วันละช่วงนี้ก็วันละเจ็ดแปดพันได้อยู่ครับนะ แต่ว่าส่งงวดในวันละสองพันนะ น่าจะประมาณวันละสองพัน สองพันหนึ่งร้อยครับหรือประมาณสองพัน สองพันห้าสิบบาทประมาณสองพันห้าสิบบาทนะ อ่ะ รอรถดำมาก็ลุยต่อครับคนขับก็นั่งตากแอร์อยู่ ค่าตัวประมาณวันละหกเจ็ดร้อยครับนะสำหรับ อ่า driver excavator ครับนะ อ่าตั้งท่ารอ รถดำก็มีงานก็มาช่วยครับนะ ทีมไหนมีงานก็ถ้า ถ้าหยุดก็ไปทีมงานอื่นนะครับ จะหยุดนิ่งไม่ได้ รถดำก็ต้องส่งงวดเหมือนกันไหมน้องนะครับส่งงวดเอ่อ อ่า เดือนละหมื่นกว่าบาทครับนะ อ่ะดูว่าใส่กี่ตักนะหนึ่งหนึ่งแล้ว สอง โซ่ยังเต็มอยู่นะ แสดงว่ารถคันนี้ไม่ค่อยได้เดิน สาม สี่ โอ้ มีมีมีเลนนิดหนึ่งอะ <laughs> ทับสี่ครึ่งครับนะ โอเค ดินก็สองร้อยกว่าบาทครับนะ ดำหนึ่งอ่ะ สนใจ Sany ก็แม็ก Sany จัดให้ครับนะ มือหนึ่งมือสองมีหมดครับพี่น้อง ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ